คุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะครับหลายคนที่ออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งหรือว่าขับรถออกไปทำงานคงจะได้สัมผัสกันอยู่บ้านนะครับกับค่าฝุ่นที่เพิ่มมากขึ้นฝุ่น PM 2.5 ที่กลับมาตามการคาดการณ์นะครับและตอนนี้ในหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในแต่ละภูมิภาคมีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานแล้วด้วยนะครับเราคงต้องมาคุยกันถึงมาตรการที่จะต้องเอาจริงเอาจังต่อเรื่องนี้เพราะในหลายครั้งที่จำนวนฝุ่นนั้นลดลงไปคือหมายถึงว่าสายตาเรามองไม่เห็นก็ไม่ได้หมายความว่าฝุ่นนั้นมันหมดไปนะครับเพราะในช่วงนั้นอาจจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ทำให้ฝุ่นไม่ได้แสดงตัวมาให้เราเห็นด้วยแต่จริงๆคงจะต้องมาหาแนวทางในการลดเรื่องนี้กันอย่างจริงจังช่วงไปดูค่ามาตรฐานของ PM 2.5 กันสักนิดนะครับข้อมูลจาก Air for Thai ในช่วง 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเราพบว่าในหลายจังหวัดนะครับค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปแล้วอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่หนักที่สุดเห็นจะเป็นพื้นที่สีแดงตรงกลางครับคือสุโขทัยและพิษณุโลกซึ่งปัจจัยหลักๆครับต้องยอมรับว่ามาจากเรื่องการเผาและรวมถึงฝุ่นที่ข้ามพรมแดนมาด้วย ข้อมูลนี้ครับคุณผู้ชมนักวิชาการก็มองนะครับว่าใน PM 2.5 ช่วงวันที่ 1 ถึง 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราไปพบว่าการเผาพื้นที่ป่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 69 รองลงมาเป็นข้าวข้าวโพดอ้อยและพืชผลทางการเกษตรอื่นๆครับ พอมาดู PM 2.5 ทางภาคกลางในวันนี้กันบ้างนะครับมากระจุกตัวแถวแถวกรุงเทพมหานครและก็จังหวัดในปริมณฑล หลายคนตั้งคำถามว่าพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้มีการเผาพืชเผาไร่เหมือนในพื้นที่ต่างจังหวัดทำไมฝุ่นถึงกลับมานะครับ PM 2.5 ในพื้นที่นี้นะครับมีความซับซ้อนเนื่องจากเป็นเมืองหลวงปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝุ่นจึงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมการเผาถึงแม้ไม่ได้เผาพืชไร่ก็เผาชีวมวล ฝุ่นที่ลอยข้ามไปข้ามมาสาเหตุใหญ่หลักๆเลยครับก็คือเรื่องของการจราจรยานพาหนะรถยนต์รถบรรทุกที่มีจำนวนมากแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของ PM 2.5 มีการคำนวณกันว่า PM 2.5 ในกรุงเทพครึ่งหนึ่งส่งมาจากยานพาหนะด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำให้เราต้องอยู่ในดงฝุ่นอย่างเลือกไม่ได้ผลกระทบต่อสุขภาพไม่มีใครปฏิเสธว่าจะยิ่งสร้างผลกระทบต่อไปในอนาคตทำให้ตอนนี้ประชาชนก็ต้องหันมาป้องกันตนเองแต่สิ่งที่เป็นผลเสียหายมากกว่านั้นคือผลเสียหายในทางเศรษฐกิจด้วยนะครับมีข้อมูลออกมาว่านักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ไปคำนวณความเสียหาย ด้านเศรษฐศาสตร์ของ PM 2.5 โดยภาพรวมนะครับในปี 2562 เสียหายไปถึง 2.1 ล้านล้านบาทนะครับ 2,001 2 ล้านล้านบาท โดยกรุงเทพมหานครมีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดนะครับอยู่ที่ 430,000 ล้านบาท รองลงมาจะเป็นชลบุรี นครราชสีมา เชียงใหม่ ขอนแก่นเป็นต้น ซึ่งเป็นแต่ละจังหวัดที่มีค่าฝุ่นละอองเยอะทั้งนั้นเลยนะครับแม้ขณะนี้หลายหน่วยงานจะพยายามชงนโยบายการแก้ปัญหาทั้งการลดการเผา การตรวจวัดควันดำและกำหนดมาตรฐานการปล่อยฝุ่น ในส่วนที่ควบคุมโรงงานได้ แต่ที่ผ่านมาก็ยังจะแก้ปัญหาไม่ได้มากนักนะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ยังรอความหวังว่านโยบายการใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งหรือไม่ ชวนไปดูข้อมูลรถยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนใหม่ แบบป้ายแดงเลยนะครับที่เป็นรถยนต์นั่งในประเทศของเราในเดือนมกราคม 2566 มีอยู่ 2,929 คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา 261 คัน หรือเพิ่มมากถึง 1,022% คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับเป็นรองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าปัจจุบันยานยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนสะสมณวันที่ 31 มกราคมปีนี้มีจำนวน 36,000 คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประเภท HEV มีจำนวน 260,000 คัน และประเภท PHEV มีอีก 43,000 คัน